เอาเว้ยทุกคนสวัสดีครับ วันนี้มีนัดไปเที่ยวกับเพื่อนจริงๆวันนี้อยากกินมัทฉะรบกวนเพื่อนที่จะไปกินมัทฉะกันแต่ก็ไม่รู้ว่าที่ที่จะไปคือที่ไหนน่าจะเป็นวันแบงคอกมั้งถ้าจำไม่ผิดแล้วก็เดี๋ยวเพื่อนมันก็พาไปนะครับส่วนใหญ่แล้วผมกับไอดีมันก็ไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่แล้วส่วนใหญ่ก็จะไปห้างถ้าเจอกันสักทีนึงก็จะไปห้างไปอะไรอย่างนี้วันนี้ก็น่าจะมีแต่ห้าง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 แล้วก็มีมัทฉะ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 วันนั้นนะครับผมก็ฝากติดตามกันไปด้วยนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเรามารับก่อน มึงทำงานอะไรบ้างวันนี้
เยอะ
มีอะไรบ้าง
หลายอย่างอ่ะ
มีอะไรบ้างล่ะ
ก็มีงานทำแหละ
แล้วมีอะไร
เยอะอยู่
เฮ้ยเฮียจอดรถแล้วต่อยกูบ้าง เอามึงทำงานอะไรบ้างตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ไม่บอก ไม่อันนี้พูดจริงๆว่ากูไม่บอก
โอเค เรื่องของมึงไม่บอกตัวกูจะบอกว่ากูจะทำอะไรบ้าง วันนี้นะครับทำทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเลย
แต่กูอยากบอก
เดี๋ยวบอกก็กูอยากบอกไง
แต่กูไม่อยากบอก
แล้วมึงบอกไหม
ไม่บอก
โอเคกูจะบอก
งานกูนะ ถ้าอยากรู้อะไรอย่างเงี้ย จ้างผมกับสปายรีวิวอะไรก็ได้นี่แหละคืองาน
ก็คือเป็นนักรีวิวเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่ง
ไม่ก็ไม่ใช่
เป็นนักรีวิว
ไม่ใช่
เป็นใครก็ได้ที่ทำงานด้านรีวิวอะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อีก เฮียมึงไม่ชอบกู
ไม่ก็อะไรที่เข้ามาทุกอย่างคืองาน อะไรก็ได้
ก็เหมือนฟรีแลนซ์คนหนึ่งประมาณนั้นไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่อีก เมื่อไหร่จะถูกเลยไอ้สัส ไอ้ดีมันก็ทำหลายอย่างอ่ะมันทำหลายอย่างมันทำ ธุรกิจที่บ้านธุรกิจของตัวเอง
ทำนู่นทำนี้ไปเรื่อย
รับรีวิวต่างๆนานาทำเยอะแยะมากมายตัวผมก็ทำเบื้องหน้าเบื้องหลังเหมือนกันเบื้องหน้าก็เนี่ยอย่างนี้แหละ เบื้องหน้าก็พูดคุยไปเรื่อยวิทยากรสันทนาการพิธีกรอย่างเงี้ย
พูดไปแล้วพิธีกรพูดไปแล้วซ้ำปะเนี่ย
วิทยากรกับพิธีกรคนละอันกันส่วนเบื้องหลังเราก็ทำผู้กำกับผู้ช่วยผู้กำกับครีเอทีฟอะไรเงี้ยเราก็ทำอยู่ในด้านที่เราถนัดก็เป็นเป็ดคนหนึ่งที่ทำได้หลายๆอย่าง
เป็ดโตด้วยเนี่ย
เป็นเป็ดโปอะไร วันแบงคอกสยามใช่ไหม
ไม่ใช่สีสามย่านปะเฮ้ยไม่ใช่ส่วนเบน
เขาเรียกว่าวันแบงคอกสยามปะหรือว่าวันแบงคอกอะไร
เพื่อน เขาเรียกว่าแบงคอกอะไร
วันแบงคอกเคยเจอ
คือคนรู้ไปเข้าห้องน้ำไง ส่วนกูสองคนคือคนไม่รู้
เราไม่เคยกินใช่ไหม
ไม่เคยกินไม่เคยเข้ามาเลยอาหารมาเสิร์ฟแล้ว คือตอนนี้ที่กูกำลังสงสัยคือกูต้องบอกยกมือเขาพี่ครับขอตะเกียบ ไหมหรือมันมีตะเกียบอยู่ที่โต๊ะกูเสลอไงทิ้งเลย เข้าห้องน้ำแล้วกูนั่งงงกัน
ไม่กูว่าเราขอไหม
โหเลย
พี่ครับ พี่ครับขอ ต้ม ต้องขอนะ
เอาเหรอ
เออ
มันไม่ดูเสลอ
ไม่ดู
กูเสลอ
ขอบคุณครับพี่
ครับ
ได้แล้ว
เออ
ใช้ปากให้เป็นนี่ปากแล้ว
โอ้โหมาทำไมเวลานี้อ่ะ
ด่ามาแล้ว
นี่คือผู้ที่กินเป็นที่สุดที่นี่เป็นคนนี้คนเดียวที่พาเราสองคนมากิน
เออ
แต่ไปเข้าห้องน้ำ ทิ้งให้คนโง่สองคนนั่งเหี้ยอะไรคืออะไรวะ
นางเลือกลักกูขอได้ไหมหรืออะไรยังไง
ตะเกียบ ก็ไม่มีกูยังไงเนี่ยเขาเพิ่งเอามาให้เมื่อ
เขาเพิ่งเอามาให้
กี้คือนั่งเลิกลัก
ต้องขอ อยากกินมัทฉะ
ฮะ
อยากกินมัทฉะอยากกินมัทฉะอยากกินมัทฉะกินมัทฉะอยากกินมัทฉะ
และ กูรู้แล้วกูหาให้อยู่เหี้ยนี่เซาซี
อยากกินมัทฉะมัทฉะ
ต่อยแม่งเลย
กินมัทฉะ
นี่ไงกูพามา
อยากกินมัทฉะ อยาก ใช่ไหมครับ อ่านชื่อให้ถูกอย่าไปสั่งฮานะไม่ใช่ฮานะ
อะไรนะ
ฮานะต้องมาหนักแน่นคนญี่ปุ่นต้องหนักแน่น
อ๋อ อ๋อ อ่ะข้อต่อไป
คัส
ฮะ
คัสต้องสั่งงี้พี่ครับเอาคัส
อ่ะ กูไม่อยากเป็นเพื่อนกับมึงแล้วอะ
โยเอกิ
ฮะ
โยเอกิ
อ๋อ
ต้องมี accent สำเนียงให้ถูกต้องกูพูดจริงกูเรียนญี่ปุ่นมา
อ่ะ อ๋อ
4 ปีที่กูเรียนอยู่ญี่ปุ่น
อ๋อ4 ปี
4 ปี
ทำไมมึงไม่อยู่ต่อไปเลยวะ เราจะได้มาลองชิมละ
ใช่ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านฟู
กู
ครับ
ขอบคุณมึงมากที่พากูมา
กูก็ไม่เคยกิน
<laughs> ครั้งแรก
แล้วผมกูยุ่งที่อะไรขนาดนี้แล้วหน้ากูไม่แต่งเลยมั้งเขาเก็บมาจากยอดชาจากญี่ปุ่น
มันมีวิธีการทำด้วย
ต้นฤดูกาลเท่านั้น
แล้วก็มีวิธีการทำที่เขาจะใช้อะไรนะโอ่งหินหรืออะไรสักอย่างนะ
โม่โอ้เหี้ยอะไรเลยโม่
นี้เราก็สั่งไปเยอะอยู่นะ
สั่ง3แบบคือเราก็ไม่ได้เคยเห็นหน้าตามันไงเราก็สั่งตามสัญชาตญาณเราอยากกินอันนี้อยากกินแบบนี้อยากกินแบบนี้แค่นั้น
แต่ว่าบอกก่อนนะว่าอันเนี้ยขึ้นอยู่กับแต่ละคนชอบ
ใช่เราอาจจะไม่ชอบก็ได้หรือเราอาจจะชอบมากๆแล้วคุณอาจจะไม่ชอบก็ได้
วิจารณจักรยานไม่ใช่
วิตฐาน
วิจารณญาณใช่ไหมวิจารณญาณในการรับชม
ไปดูปุ้ม
ยังนี่ยังไม่ไปนี่
เอายังไม่ไปอ่ะปุ้ม เอายังไม่ไปอีก ไปแล้วก็คืออาจจะบอกว่าอาจจะไม่ใช่ที่ของเรา
สุดๆเลยแหละ
อ่ะไม่ได้พูดนะว่าแบบว่าการแต่งตัวเหมาะกับสถานที่ไม่เหมาะสถานที่แต่มันก็ควรจะมีแล้วเราเองแต่งตัวมาห้างมาอะไรอย่างเงี้ยเลอะ
เลย
ยับดูไม่ดีเลยเขาเรียกว่าความญี่ปุ่นของเราไม่มี
ซึ่งกูชอบญี่ปุ่นมากแล้วกูก็เรียนภาษาญี่ปุ่นมา3
ใช่ใช่ใช่
ปี
เฮ้ยเรียนอยู่ที่ไหน
เรียนอยู่ที่โรงเรียน
ญี่ปุ่นเลยเหรอ
อันนี้คือเรื่องจริงไอ้เหี้ยพอกูพูดเรื่องจริงมึงเสือกไม่เชื่อกู ติดภาษาไงกูเรียนภาษาญี่ปุ่นมึงเชื่อป่ะกูคืนครูหมดแล้วเมื่อกี้อ่านชื่อเมนูก่อนไม่ออกเลยกูพูดเลยว่าด้วยการจัดร้านของเขามีความเป็นญี่ปุ่นมาก
อืม มากมากมาก
เนี่ยต้นบอนไซข้างหลังที่ไปยกมาเนี่ย
แถวแถวจังหวัดชิมุระไปชิมุระ
ตรงแถวๆไอ้เนี่ยเมืองคาราเกะ
ไก่ปะ มึงกับกูอะไม่ควรมาทำเหี้ยอะไรอย่างนี้
ที่มันจะมีไอ้เนี่ยทาโกยากิด้วยอ่ะ
ย่าย้อยอะ
ใครวะ
ยายย้อยไงยายย้อยรู้จักไหมเนี่ย
ไม่
อ่ะสะกด Y A
เออยา
Y O
โย
I
อีก
ย่าย้อย เขาตีแบบพิถีพิถันมากเลยนะ
ใช่
โอ้ยนี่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 
เออ เสร็จแล้ว
อันนี้คือเมนูชื่อว่าอะไรนะครับ
โยเอเกะโควิดค่ะ
มึงพูด
โยเกะ
ยกแก
<coughs> ครับพี่ อ๋อตื่นเต้นเหมือนกันนะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่ตื่นเต้นคนมองอ่ะ
จริงคนมองอะไรเนี่ย แล้วคนมองเราเต็มเลย
ใช่
เนี่ยยูทูบเบอร์ชื่อดังนี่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 ดูเหมือนจะมาเสิร์ฟอะไรดิม มาแล้ว อันนี้คือคนที่ ถ่ายทุกอย่างก่อนกิน เอายังอ่ะกูจะกิน
อ่า ยกมายกมา มา
ใช่ไหมว่าอันนี้คือสีหน้าของคนที่เพิ่งเคยกินอะไรอย่างเงี้ยครั้งแรก
ใช่แบบพรีเมียมขนาดเนี้ย
พรีเมียมเลยอ่ะจะบอกว่ามูดดีมากไอ้ที่เขย่ากับไอ้ตัวไอ้นี่คืออะไรครับ
นี่เหรอคะ อันนี้เป็นตะแกรงร่อนกับลูกเหล็กร่อนมัทฉะค่ะ ปกติเขาจะใช้อันนี้เกี่ยกัน แต่ว่าเรากลัวเสี้ยนไม้อะมันลงไปเราก็เลยจะเคาะกับมือเอาแทน
อ๋อ อ๋อ
แล้วผมก็จะละเอียดแบบนี้ ตัวซุยเลนถ้าทานกับน้ำมะพร้าวค่ะ จะเข้าที่สุด อันนี้แนะนำเลย น้ำมะพร้าวเราเป็นน้ำมะพร้าวสดแท้ น้ำมะพร้าวร้อยเลย
อืม
ไม่ได้ผสมน้ำเพิ่ม
โอ้ ทำตัวไม่ถูกเลย ทำตัวไม่ถูกไม่กล้าเล่นอะไรเลยกลัวแบบมันผิดธรรมเนียมเป็นการดูหมิ่นมัทฉะเขาหรือเปล่า
ก็คืออันนี้จะเป็นการ์ดอวยพรเป็นตัวการ์ดคั่นหนังสือ เราจะให้ไปกับทุกออเดอร์เลย ให้แบบนี้ไปเลย ข้างหลังจะเป็นคำอวยพรภาษาญี่ปุ่นเนาะ ส่วนข้างหน้าจะเป็นพวกบุคลิกของคนที่เลือกดื่มอะค่ะ วิธีใช้มีสองแบบก็คือจะคั่นเป็นแบบ ธรรมดาแบบนี้เลยก็ได้ หรือว่าจะพับขึ้นมาแบบนี้แล้วคั่นหนังสือเราก็จะเห็นว่าเราอะได้สั่งมัทฉะตัวไหนไปทาน
อุ้ยกิมมิคเขาเยอะ
เออเขามีกิมมิค
กิมมิคเขาเยอะมาก
เขามีกิมมิคเขามีกิมมิค
เราคิดไม่ถึงเลยเนี่ยนี่ถ้าเราเปิดร้านเราก็ที่คั่นหนังสือแถมอ่ะ บอกว่าทุกอย่างที่เขาทำขึ้นมาเขาใส่ใจทุกรายละเอียดเลย
เขาใส่ใจทุกรายละเอียดเลยนะ
อร่อย เยอะ
ลอง
ชื่อว่าอะไร
โยเกะ
มันหอมแล้วก็
นัวนม
มันนัวมันไม่ได้แบบว่าอะไรเกินเลยอ่ะมันพอดีทุกอย่างเลยเว้ยแนะนำแล้วก็กินคู่กับขนมผิงญี่ปุ่น
อืม ขนมผิงญี่ปุ่น
แล้วลองกิน คืออะไรวะหน้าอย่างนี้คืออะไร
ดีอ่ะ
คือหน้าตาเราอาจจะดูไม่น่าเชื่อถือ
เออ
แต่เรากินแล้วเราอร่อยเราก็พูดว่ามันอร่อย
ก็คือของจริง
แต่ถ้าอะไรไม่อร่อยเราก็จะบอกว่าไม่อร่อย
เออ
ซึ่งอันนี้อร่อย เกือบไปแล้วกู
แต่อันนี้อร่อยจริงอันนี้กูยอมรับเลย
อันนี้อร่อย
เอ้ยอันนี้นี่ลองอันนี้ด้วย
ซุยเลน
เออ
แตกต่างจากมัทฉะที่ใส่นม
อืม
มันจะเป็นมัทฉะที่ใส่น้ำมะพร้าว 100% น้ำมะพร้าวแท้ 100% ดีไม่หวานแบบนมแต่หวานเป็นน้ำมะพร้าวและมีกลิ่นมัทฉะมันจะงงๆคำแรกมึงยังงงเว้ยเพราะว่ามึงกินนมไปแล้ว
อืม เออ อ่า อ่า
แต่พออันเนี้ยไม่งงมึงลองดู
แต่หอมมันไม่ได้มีอะไรที่มาแย่งกันเลยอ่ะมันหอมแบบกลมกล่อมอ่ะ
อืม อืม
อันนี้ดีเลยอ่ะใครกินที่แบบเป็นมัทฉะผสมนมอ่ะว่าชอบแล้วอ่ะ
อ่า เออ
เจอตัวเนี้ยมึงจอดเลยอ่ะ โยเกะกับซีเลน
เออลองดูต้องลอง
แนะนำแนะนำ
อันนี้นะคะเป็นชาใบนะคะ ชื่อว่าเกียวคุรุค่ะ ตัวนี้ค่ะเราสามารถทานตัวใบชาได้ด้วยค่ะ บิวชาก่อนนะคะสองรอบแล้วก็รอบที่สองค่ะ เราจะเสิร์ฟพร้อมกับใบชาราดด้วยซอสพอนสึ
ให้ชาเขาสกัดรสชาติออกมาให้ได้มากที่สุดก่อนประมาณ1 นาทีครึ่ง
อืม
ก่อนที่เราจะได้กิน
อืมถามว่ารู้ได้ไงพี่ก็บอก
นี่มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาเลย
มาแล้ว เขาบอกว่าอันนี้คือกินกับไอใบชาได้เลยเว้ย
ไม่เขาบอกว่าใบชาเนี่ยเอามากินต่อได้เลย
เอามากินต่อไม่ได้กินคู่กันอ่ะ
อยาก กินใบเนี่ยได้เลย
มันก็ความหมายเดียวกันป่ะ
ไม่ ที่มึงพูดมาไม่ได้หมายความอย่างนี้ได้แล้ว
อันนี้ค่ะมันจะมีเหมือนตะกอนหรือว่าเศษใบชาเล็กๆค่ะ ดื่มได้นะคะ
คือจะบอกว่าถ้าทุกคนสั่งเจ้าตัวเนี้ยสั่งเกียร์กุโระอ่ะไม่ต้องตกใจว่ามันจะมีใบชาที่เป็นเศษกองมาเพราะว่ามันกินได้ไม่ต้องกังวลนะครับผมว่าเอ้ยร้านกองมาไม่ดีเปล่ากูไม่ชอบเลยด้วยนั่นมันเป็น
อืม อืม
signature ของเขาอยู่แล้วนี่เขาจะเอามาให้เรากินนี่คือจะให้เรากินเลยใช่ไหมครับ
คืออะไรใหม่ๆมากเลยนะ
ใหม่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 สำหรับเรามาก ลอง โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ CEO เข้ามาด้วย
เข้ากล้องด้วยครับ โอเคครับ
นี่ CEO ของร้าน
CEO ของร้านนะไม่เขามาไล่ บอกว่าพวกมึงถ่ายกันไปนานเกินแล้ว
แนะนำอร่อยดี
เอาอร่อยดีอร่อยดีอ่ะโอเครบกวนนิดนึงนะครับเสียงดังนิดนึงนะ ให้ดูอีกรอบ ซอสพอนสึ
คอนสึจะลองชา
ลองชาหนึ่งรอบก่อนเดี๋ยวลินให้พี่น้องร่วมสาบาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย กูไม่น่าอยู่ที่ตรงนี้กูพูดจริงไม่ใช่ที่ของกู
เราแก้วเยอะไปเลย
ทำอะไรละเมียดละไมนี่แบ่ง
หกหกหก มา ลองเอาไว้ในปาก ก็มีความอูมามิขึ้นไปอีกจากรอบแรก เป็นไงไอ้เหี้ยแล้วกูอยากรู้แล้วเนี่ย เขาห้ามใช้ตะเกียบชี้
เอาทำไมอ่ะ
เขาถือ เอออะเอาซะ
บอกแล้วตาโตทุกคน ตาโตเลยอ่ะตาโตเลย
เฮ้ย
ไม่รู้ว่ากูจ้วงแล้ว อร่อย
เออมันหอมแต่เป็นอะไรที่เราไม่เคยเจอไง
ไม่เคยเจอไม่เคยเจอ
ใหม่มากแล้วหอมอร่อยเลยอ่ะ
ดี เครื่องในโต
คือบอกเลยว่าใหม่
ใหม่มาก อุ้ยน่ากินน่ากินน่ากิน เอาละ
อันนี้จะเป็นจัสมิน
อันนี้ชาพีชชาพีชอุ้ยน่ากินอ้าวชอบชอบชอบ
กินอะไรกินมา เฮ้ย รีบแดกเลย
ชาจัสมิน เป็นมะลิที่เขาใส่ฟองด้วยเครื่องในโตมันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันละมุนมากกว่าเดิมมันจะกินง่ายกินนุ่มมากกว่ามันไม่ใช่เป็นชาแข็งๆ ปะ
อืม
มันละมุนกว่า
นุ่มเลย
นุ่มนุ่มลิ้นเลยอ่ะ
คือต้องบอกคนที่แบบไม่ใช่สายชาเขียวอะไรขนาดนั้นแต่อยากลองอ่ะ อันนี้ได้เลยนะ
จริง
จัสมินเหลือพีชอีกตัวหนึ่งนี่
เหลือพีช
คือ ฟองแค่ฟองก็น่ากินแล้วอ่ะ อันนี้กูบอกเลยว่าใครที่แบบกินชาเขียวไม่เก่งขนาดนั้นอ่ะไอตัวนี้ก็แนะนำ
ใช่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  โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
แสงออกปากไอ้สัส กูให้มึงลองเองแล้วมึงสัมผัสเองดีกว่าเพื่อนเชื่อกู
หอมมาก
อ่ะใครที่ไม่ใช่สายชาเขียวแต่อยากลองกินอ่ะตัวนี้แนะนำเป็นตัวไนโตรเนาะชาไนโตรแนะนำเลย
ตัวนี้ดีตัวนี้ดี ใช่ มากินกันเยอะๆฟูกูครับเอาใหม่3
ฟูกุครับ
2 1ฟูกูครับไม่พอ
ฟูกุครับ 3 2 1ฟูกุครับไม่พอ3
ฟูกูครับ
2 1ฟูกุ
ฟูกูครับ
จ้า จวดจวด
อ่ะเป็นไงบ้างวันนี้เป็นไง
นี่สนุกตัวนี้สนุกมาก ถือว่าได้เจอประสบการณ์อะไรใหม่ๆหลายๆอย่างได้พูดได้คุย อ่ะเห็นสิวกูไหมล่ะ ได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆอะไรในสิ่งที่เราแบบไม่เคยได้ลองแล้วก็ไม่คิดว่าแบบในครั้งนี้เราจะได้ลองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ชีวิตหนึ่งเนาะอยากให้แบบว่าไปลองอะไรใหม่ๆชีวิตมันมีครั้งเดียวใช้ซะ อย่ารู้สึกว่าให้ชีวิตมันน่าเบื่อเกินไปทำอะไรซ้ำๆเดิมๆมันน่าเบื่อครับ
ใช่
ฉะนั้นอยากให้ทุกคนออกมาจาก comfort zone ของตัวเองแค่อยากลองอะไรไปลองอยากทำอะไรไปทำซึ่งพวกผม
อย่าให้เดือดร้อนตัวเองและอย่าให้เดือดร้อนใคร
ถูกต้อง
แค่นั้น
นะครับผมซึ่งพวกผมเองรู้สึกว่าวันนี้อยากจะไปหาอะไรใหม่ๆทำลองใช้ชีวิตแบบ พรีเมียมดูบ้างครับแต่ถ้าสมมติ
แล้วก็อย่าเดือดร้อนใคร
ว่าอยากจะเจอพวกเราสองคนอีกเจอได้ที่ไหนบ้าง
ทั้ง YouTube และทั้ง TikTok เลยครับผม
เจอได้ที่บ้าน
ได้ที่บ้านและที่คอนโด
ก็มาหาที่บ้านเลยปิดคลิปหน่อย
Close
โอเคตามนี้ <laughs> เจอกันฮู้